พระศาสดาตรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เธอทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ปล่อยให้วันคืนล่วงไปล่วงไป นะ เราคิดว่านานนะร้อยปี ร้อยปีเราเนี่ยแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์ นะ เทวดาใช้เวลาแค่วันกับคืนชีวิตเราหมดไปละร้อยปี แป๊บเดียวนะ ร้อยปีของเราแป๊บเดียว นะ วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์ นะ ชั้นยิ่งสูงสูงขึ้นยิ่งนานขึ้นนานขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าประมาทในชีวิตพระผู้มีพระภาคไม่ให้ประมาทต่อความตาย เราก็จะได้ ขวนขวายในการทำความดีในการทำกุศล ทีนี้โยมอยากทำกุศลแล้วโยมบอกว่าโอ้โหตายแล้ว มันมีโอกาสไปนรกเนี่ยมากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วทำยังไงผมจะรอด นะทำยังไงผมจะรอดผมจะแก้กรรมได้ไหม ทำกรรมให้สิ้นไปได้ไหมได้ เดี๋ยวบอกวิธีให้ง่ายๆไม่ต้องไปนอนในโลงบังสุกุลเป็นตายเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวดสวดสวดแล้วก็อ่ะรอดละ นะหรือจ่ายเงินไปซื้อหัวหมูบายศรี มีธูปเทียนไป บนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาลาหูอะไรนี่ เราทำกันอุตลุดไปหมดเลยแต่ แก้กรรมได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกไม่ได้เธอกำลังเข้าใจผิด นะกำลังเข้าใจเรื่องกรรมผิด พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชา เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพก็เกิดขึ้น กรรมคือผืนนา ผืนนาคืออะไรบ้าง ผืนนาคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้คือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณของเรา นะ จิตเราไปคิดเรื่องใดเนี่ยพระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย หรือมีจัดจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ยเรานั่งนั่งอยู่ในสวนเนี่ยเดี๋ยวก็คิดไปเรื่องโน้นคิดไปเรื่องนี้นี่วิญญาณออกจากร่างเราไปตลอดนะ เกิดดับตลอดสร้างภพใหม่ตลอด เราไม่เคยรู้สัจจะความจริงตรงนี้ ก็เลยปล่อยจิตคิดไปเพลินกับความคิดไปเรื่อยๆ อนุสัยคือการผูกจิตติดกับอารมณ์ก็เกิดต่อเนื่อง พระองค์เรียกอนุสัยตรงนี้เรียกว่า ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อนุสัยคือเครื่องผูก ในการสร้างภพและสร้างการเกิด การเกิดใหม่ของเราก็จะมีต่อเนื่องเรื่อยๆ จบไม่ได้ ความเป็นเราเนี่ยมีที่อะไร ความเป็นเราเนี่ย เรานั่งอยู่เนี่ยมีกายไหม ทุกคนมีกาย แล้วทุกคนคิดว่าตัวเองมีจิตไหม มี อย่างน้อยสองอย่างนะ กายยมนั่งเนี่ย จิตอยู่กับกายตลอดไหม ไม่ตลอด เรารู้ว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นนามธรรมที่วิ่งไปวิ่งมาโผล่ไปไปตรงนู้นไปตรงนี้ เดี๋ยวคิดอดีตเมื่อสิบ ยี่สิบ สามสิบปีอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมดเลย เคยฝึกไอ้ตัวนี้ไหม เคยจับมันมาอยู่นิ่งๆไหม อืม ดังนั้นความเป็นเรามันไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียวนะ มันมีจิตด้วย